สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สมาคมดาวไถ
แล้วไทย
แล้วก็วันนี้เรามี mission พิเศษนั่นก็คือ
จะมาหาหนังสือเด็กให้หลานตัวน้อย ปรึกษาคุณแม่ค่ะ
ใช่
ต้องปรึกษาคุณแม่นะคะ
คุณแม่ คุณแม่หน้าเต็มจอเลยค่ะ
คุณแม่
คนแอบถ่าย
คิโนะคิโนะ
วันนี้บอกเลยว่าเราตั้งใจเลือกกันมาก เพราะว่าเราอยากได้เอง
ใช่มันน่ารักมากเลยอ่ะ ของเด็กแบบ แต่ราคาแรงมากเลยนะของเด็กอ่ะ แต่แบบน่ารักน่ารัก
โอ้เราเจอคนนี้อีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่นี
สวัสดีค่ะ
เอาคนที่มีประสบการณ์การเลี้ยงลูกมา
ฝากอะไรบอกถึงอันนาในอนาคตหน่อยค่ะ
อันนาจ๋าตั้งใจเรียนนะลูก
อันนี้คือของเล่นไว้กัดกัดเคี้ยว
มันแบบมีหลายอันมากเลยให้ดูข้างใน
ๆมันมี 4อย่างในนี้ว่ามันโอเค
เราเลือกมาเพราะว่ามันไซส์กำลังพอดีมือหลาน
อืม
ถึงแล้วค่ะ สถานีวัด
วัดศรี
พระศรี
ซึ่งเรากำลังงง
คือตอนนี้เราจะไปบ้านพี่ต้าแต่เราไม่รู้ว่าเราต้องออกทางออกไหน เราเลยเดาว่าน่าจะทางนี้แหละ นี่นะคะ คุณพ่อที่เพิ่งมารับเรา สวัสดีค่ะน้องหมิง
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
มี vlog ด้วยเหรอ
มีวีล็อกด้วยฮัลโหลอันนา
vlog
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับคุณพ่อน้องอันนาค่ะ
นี่พามากินร้านกาแฟ
อันนี้คือร้านใช่ไหม
ที่อนากินตั้งแต่เกิด
อุ้ย
แนะนำก่อน
นี่
มาเตอร์แคร์
อันนี้นะนีเลือกนะ
นันนี่อันนี้มาจากนันนี่ หนู
เคี้ยวได
ชอบโยก้ปานิโม
ไอชอบพ่อชอบพ่อชอบ
อ๋อชอบ
อันนี้นะนี่เขาบอกว่าเอ้ยต้องซื้ออย่างนี้ นี่ นี่
อันนะลูก
อันนี้
อันนะจ๋า เน่เน่เน่ จับปะจับปะจับปะ
จับไปจับไปจับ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 อันนี
เฮ้ ย
้
ด
เขย่าเขย่าอันน่า
อันนี้
ี
เขย่า
ฟังเลย
วางเลยด้วย
ก็อันนี้เคี้ยวได้ด้วยนะ
ยังเคี้ยวไม่ได้ยัง
โอ้ปลาน้อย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 
ปานิโมปานิโม ปานิโม
อุ้ยอุ้ย ฝึกจับไว้ฝึกจับไว้
โอ
เอ้้ยดัมเบลดัมเบล
ดัมเบลดัมเบ ล
เนี่ยยก อ่ะอันเนี้ยเสริม
ขอบคุณครับ
ครับยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวไปสั่งนมก่อนครับ
เสื้อก็เหมือนกัน
สีเหมือนกัน
เห็นไหม
ดูหน้าหลานดูหน้าหลานหลานยกดัมเบล
ด่านยกดัมเบลอยู่จ้า
เจ๊เอ๋อุ้ยหนังสืออันนี้พอชอบกว่าชอบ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 
นี่ flashcard
จำได้เขาหลกนี่อย่าง แพนด้า
แพนด้าแพนด้า
แผ่น
แพนด้าอันนี้อย่างมิม
เนี่ย
ฮะ
มิม
มิมมิม
มิมโอ้โหตัวมิม
พึ่งพึ่งพึ่ง อันนี้อ๋อที่แช่น้ำ
เออ
นี่อันนี้แช่แล้วมันเปลี่ยนสี
อ๋อ
ไดโนเสาร์
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
คุณพ่อชอบ
เออ
อ้ายชอบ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 
โอ้นี่เป็ดน้อย พี่ตาบีบตรงนี้มีเสียงไหม
ทำไมไม่มีอ่ะ
บีบตรงนี้ต้องแกะตรงนี้
เออนี่ไง
อืม
พอชอบมากกว่าลูก
อ่ะแล้วอันนั้นมีเสียงไหม
เหมือนมีแทบทุกอันเลยป่ะมีป่ะวะ
อันนี้ไม่มี มีอันนี้กับกระต่ายอันนี้เหมาะกับชุดอันนาวันนี้เลย
นี่กระต่ายน้อย
กระต่ายน้อยกระต่ายน้อยมีเสียงตัวนะ
หายไปสักอันคงไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ย
กระต่ายน้อยมีเสียง
<laughs> ไม่ได้ จำได้ก็มัน
นี่อันนี้เรามีแขกพิเศษนะคะ มาเยี่ยมหลานกัน
เดี๋ยวต้องให้พี่เจนนี่กับพี่ต้าทำสมาคมดาวไทยอย่างนี้ด้วย
ฮะเอามีท่าไป
มีท่า
อ่า
วันนี้อยู่กับใครคะ
สมาคม
ดาวไทย
ไทย
เนี่ย
ได้เลยค่ะ
อันนี้คือสปอนเซอร์จากพี่เจนนี่สุดสวยของเรานะคะสวัสดีค่ะ
อืม
นี่แค่ว่อน
พ่นไหมเนี่ยจะพ่นไหม
ไม่พ่น
มาเม็มปากเม็มโอ้โห
นั่นไงนั่นไง
วันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่เขาคุยไว้เยอะมากนะคะ
ไหนครับ
A B C D. Which one is G?
อันไหนจีราฟจีราฟ
Giraffe. G
อุ้ย
E I Ice cream.
ไอศครีมไออุ้ย
ไอศครีมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถูกด้วย
อุ้ย
อุ้ยเก่งจังเล ย
งงเลยอันนายังงงเลย
เงย
Which one is M?
M
Monkey.
M
Monkey.
ฮังกี้
M monkey.
อุ้ยเก่ง
นี่หันมามองเลยนะแบบเป็นไงเป็นไงล่ะเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มองกล้องแบบ
อันนา which one is P?
พริกพริกหูพริกพริกพริก
พี่พริก โย
เอออันไหนเออ
ทำไมพอตอบถูกแล้วหันมองกล้องตลอดเลย
พ่อ
อ่า
เป็นไงล่ะ
<laughs>
ไหนลูก
อันนา
สุดท้ายละสุดท้ายแล้วลูก
สุดท้ายแล้วสุดท้ายสุดท้าย
which one is R? Rabbit.
Rabbit rabbit นี่กระต่ายตัว
Rabbit. Rabbit.
โอ
ไหน rabbit อุ้้ยน่าเก่ง
ย เก่งมากเลย
โอ้ย